สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel ซึ่งในคลิปนี้เราก็สิเดินทางเข้าตัวเมืองสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องก็คือว่าเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของแฟนคลับที่ว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าอยู่รัฐอาเล
แม่มา
อาอาลาเบมาเนาะเพิ่นเกิดเดือนห้าเกิดวันที่สองเดือนห้าแล้วก็เกิดวันที่สิบห้าเดือนห้าเนาะเป็นพ่อตู้กับแม่ตู้แล้วเพิ่นก็เลยว่าอยากจัดงานวันเกิดด้วยการเลี้ยงข้าวน้องๆนักเรียนเนาะแล้วก็มอบอุปกรณ์การเรียนให้น้องๆนำซึ่งทิพย์ก็ได้เบิ่งบ่อนที่จะไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะก็คือเลือกที่บ้านนาจันดายหรือว่าโรงเรียนประถมบ้านนาจันดายซึ่งก็คือได้โทรหาอาจารย์เนาะเพราะว่ามื้อนั้นที่เราไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นบ่อยู่เนาะเพราะว่าเราไปค่ำแล้วเพิ่นหั้นเป็นคนบ้านอื่นค่ำแล้วเพิ่นก็เมือบ้านเพิ่นเนาะก็เลยว่าได้เบอร์โทรมาแล้วก็ติดต่อหากันเอาเนาะแล้วเพิ่นก็ว่าอยากได้อุปกรณ์การเรียนเนาะก็คือเป็นปึ้มแบบเรียนเพราะว่าทางทางเพิ่นน่ะมีอยู่แต่ว่ามันมันบ่หลายเนาะเพิ่นก็เลยอยากได้หั้นนะคันแบบให้ได้เนาะแล้วก็อยากได้ปึ้มซอให้น้องๆนักเรียนเนาะเพราะว่าอยู่พุ่นมันก็เป็นเขตนอกแหน่ก็เลยว่าขาดๆเขินๆแหน่เนาะปึ้มสำหรับนักเรียนเรียนหนังสือแล้วก็อยากได้บานเตกับบ้านตีเนาะส่วนกระต่อค่ะเพิ่นว่าบ่เอาเนาะเพิ่นอยากได้แต่มักบ้านกับมักบ้านนะอยากได้แต่มักบ้านเตกับมักบ้านตีเนาะเพราะว่านักเรียนมักว่าซั่นเนาะซึ่งก็เลยคิดว่าค่าถ้าซื้อในบ้านเรานี่ก็มีอยู่แต่ว่ามันสิบ่อ่ามันสิบ่ครบตามที่เราอยากได้เนาะเพราะว่าเราอยากได้หลายอย่างอยากได้ปึ้มแบบเรียนแต่ว่าอยู่บ้านนี่คือคือว่าบ่มีขายเนาะก็เลยว่าเดินทางเข้าเมืองเนาะซึ่งพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นก็ฝากเงินมาอยู่ห้าร้อยเนาะแล้วก็ให้เป็นค่าน้ำมันเนาะหนึ่งร้อยแล้วก็อีกสี่ร้อยให้เป็นเฮ็ดกิจกรรมซึ่งสี่ร้อยได้อยู่สี่ล้านแปดแสนเนาะพี่น้องส่วนเงินขึ้นก็เราก็สิเอางบตัวนี้มาจัดกิจกรรมให้เพิ่นเนาะหิวข้าวแห้งเกลี้ยงเลย
อำทำแท้น้ออ้ายเอ๋ยบ่เคยเห็นกันมาก่อน เมืองโดนดนหัวใจอาวรณ์พเนจรดันดนแดนใดอำทำแท้น้ออ้ายน้อนั่งรอคอยท่าผู้ใด ถ้าผู้หญิงหรือถ้าผู้ ชาย พอขวัญใจจงได้เอ่ยจา สื่อจังใดเนาะอายอยู่บ้านใด พลใสหรืออายอยู่เมืองว่า มีพ่อแม่หรือลูกกำพร้า หน้าตาท่าทางเจ้าสู อำทำแท่นอนยอดสาย อยากได้ไม่เอียงเคียงคู่ หากแม่นบุญคำจนนุนสู่ จงหาผู้น้องแด่คนดี อำทำแท่นอไอายเอ๋ยบ่เคยเห็นกันมาก่อน เมืองดนดนหัวใจอาวรณ์พเนจรดันดนแดนใด อำทำแท่นอไอายนอ นั่งรอคอยท่าผู้ใด ถ้าผู้หญิงหรือถ้าผู้ชาย พอขวัญใจจงได้เอ่ยจา สื่อจังใดเนาะอายอยู่บ้านใด พลใสหรืออายอยู่เมืองว่า มีพ่อแม่หรือลูกกำพร้า หน้าตาท่าทางเจ้าสู อำทำแท่นอนยอดสาย อยากได้ไม่เอียงเคียงคู่ หากแม่นบุญคำจนนุนสู่ จงหาผู้น้องแด่คนดี
ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องสำหรับเขามาหารรถก็คือมาล้างรถเนาะล้างรถแล้วก็เลยปรึกษาเพิ่นเรื่องตารถเลยเพราะว่าตารถที่มันบ่ค่อยแจ้งเวลาขี่กลางคืนลำบากขนาดเพราะว่ามันมันเห็นพอมัวๆเนาะก็เลยแบบให้เพิ่นคัดคัดแล้วแล้วก็อันทางร้านแนะนำให้ใช้เป็น แอล อี ดี เพราะว่ามันจะแสงเป็นไฟสีขาวแล้วมันจะแจ้งกว่าเนาะก็พอดีหมด สองพัน บาทเนาะ <laughs> ค่าล้างรถห้าสิบพันพอดีเปลี่ยนตัวนั้นที่แรกเพิ่นว่าคู่ละพัน พันห้า สองพันเนาะแต่ว่าคู่ละพันกับพันห้ามันเบิดเหลือแต่คู่ สองพัน ก็เลยได้เปลี่ยนคู่ สองพัน เนาะสำหรับตารถก็เอาไปเอาไปทดลองเบิ่งก่อนเนาะว่ามันสิแจ้งส่ำใดหลังจากได้คัดมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนตาใหม่แล้วเพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเพราะว่าส่วนหลายก็ฮอดบ้านค่ำมื้อนี้ก็คือสิฮอดค่ำอีกก็ต้องขอขอบใจหลายเนาะสำหรับพี่น้องที่ว่าสนับสนุนเรื่องค่าน้ำมันรถถีบมาเนาะก็มีพี่อุทัยพงษ์ประเสริฐเพิ่นว่าอันนั้นแล้วแต่สิใช้ห้าร้อยแปดสิบเนาะแล้วก็มีพี่วรกิจช่วยค่าน้ำมันเนาะห้าร้อยบาทแล้วก็มีหลวงตาเล็กช่วยค่าน้ำมัน
ตอนนั้นทางยาก
ห้าร้อยบาทเนาะตอนนั้นไปไปเฮ็ดภารกิจและทางยากแล้วเพิ่นช่วยค่าน้ำมันมาแล้วก็มีพี่วีรพงษ์ที่แก้ว หนึ่งพัน บาทเลี้ยงทีมงานกินข้าวเนาะเพิ่นว่าแล้วก็พอสวัสดิ์ใส่ส่วนตัวเนาะ สองพัน บาทแล้วก็พี่สัตนายนันทวงศ์ สองพัน บาทช่วยค่าน้ำมันต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะซึ่งก็มีพี่น้องที่ว่าโอนมานำหลังแต่ว่ายังบ่ได้เขียนเข้าในนี้สิเอาตัวนี้เขียนบันทึกไว้เลยว่าเงินในบ่วงนี้จ่ายตอนใดแหน่เฮ็ดอิหยังแหน่สรุปจนกว่ามันจะหมดเนาะต้องขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็ในนี้ได้ใส่ไปแล้ว สองพัน บาทก็คือเปลี่ยนตารถใหม่เนาะพี่น้องแล้วก็นอกนี้ก็มีพอใช้ซ่านเนาะที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือเพิ่นก็ให้อันน่ะรายเทื่อเนาะเทื่อละพันเนาะเพื่อช่วยค่าเดินทางแล้วก็ค่าน้ำมันรถให้ทีมงานเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อขอขอบคุณหมดสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนที่ช่วยเหลือมาเนาะตอนนี้ก็สิได้เข้าตลาดไปหาซื้อเครื่องต่อเนาะซึ่งเงินบ่วงนี่บ่เกี่ยวกับเงินบ่วงที่เราจะเฮ็ดกิจกรรมเนาะเป็นอันอันนี้เพิ่นช่วยส่วนตัวต่างหากช่วงหลังๆ <laughs> จ่ายค่าน้ำมันค่อนข้างหลายเนาะแพงรถก็ค่อนข้างหลายอ่าตอนนี้ก็ได้ล้างรถแล้วหลายอาทิตย์แล้วเนาะที่ว่าบ่ได้ล้างรถ
ทางไหว
จุ๊บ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 
จุบจุบโอ้
ฮอดแล้ว
กำลังหอดชาวอัน
ซื้อของกินมากินเด้ออยู่มาตะเวนบ่
กำลังหอด
<laughs>
กำลังหอดชาวบ้านยังไม่ได้ลงตลดนี่
ค่ำแน่นอนมื้อนี้ลองตารถใหม่
เดี๋ยวแม่น้ำกินตลาดบ่มีจังจักเหม็นเลยแล้ว
แถวเท่าไหร่ เอาลาดหนึ่งสายหนึ่ง สายหนึ่ง
สองร้อยก็สิหลายโพดอันนี้ตับเท่าใดตัวนี้
สามสิบห้า
สามสิบห้าเนาะจักจักตับก็ได้
เอาจากตับ
ซาวสี่
ฮะ
ซาวสี่
แล้วสี่สามสิบห้านี่ตัวสี่สิบ มีสามหานี่สี่สิบ
เอาเอาสามหาก็ได้ อันน่ะซ้อหากะหากับ
สองหาบ่
นั่นล่ะ
สอดำหา อีหยังอีก
หมักบ้านก็มีบ่
หมักบ้าน
มีนะ
ยางลึกเด้
อันน่ะซอ บ่มีแต่ซอกับบิ๊ก อันนี้ อ่าราคาเดียวกันหมดเลยบ่
บ่ตัวนี้สามสองพันตัวนี้แหละ สิบสี่พัน
อ่าเฮาอยากเบิ่งว่าปหนึ่งฮอดปสามหั้นน่ะแนวละสุดหั้นน่ะมันซื้อจักพัน
โอ้เป็นชุดบ่
มันมีวีซ่าหยังแหน่
นี่
ศึกษาภาษาลาวหลงตัว
ฮะ
ในมือเจ้าหั่นเด้
นี่
โดย
พอหนึ่งขายหน่อยสิบหา
อ่ามันมันมีวีซ่าหยังแหน่เลือกค่าเดียวกันเบิดบ่แต่ละวีซ่า
บ่แล้วนี่เด้ พอหนึ่ง สิบหา <coughs> เลข
อ่า
เลขเลยสิบหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเลยเนาะ
เออเอาสิเขียนให้ต่างหากให้จะเบิ่งคืน
โอเค อ่าเฮาสิได้รู้ว่าสุดหนึ่งมีเท่าใดฮะ
เออ ปหนึ่งเนาะ มีสองเหล่มเหล่มหนึ่งเหล่มสอง
โอ้มีซองเล่มบ่
เหล่มหนึ่ง เหล่มสอง
เล่มหนึ่งเล่มสองนี่หมายถึงอิหยังจั่งใด
เอาเขาเฮียนภาคหนึ่งเฮียนหนึ่งภาคเฮียนสอง
โอ้เรียนอันอันละวิชาบ่
เออเออ
เออทั้งแต่ละห้องเป็นแบบนั้นหมดบ่
บอปหนึ่งกับสองปสามนี่ที่สี่หัวตัวนี้สิบสี่พัน และเลขอันนี้เฉพาะปหนึ่ง อ่าคุณสมบัติ
โอ้มีอันนี้เนาะ
อันและอันสิ่งแวดล้อมปหนึ่งเด้อปสาม เลข อันนั้นน่ะ <coughs> เลขสามปสาม คูณสมบัติ
ก็มาเอ็นคือมาเก็ต
อันนั้นน่ะสิ่งแวดล้อม
ปสองเด้
เดียนเท่เด้เดี๋ยวบ่มัดเท่าล้วนอันนี้ปสองปสองมันก็มีหาหัวแบบนี้
โอ้คือกันเลย
อ่าคือกันเลยแต่ว่าปสามแล้วมีเท่านี้
อ่าป โอเคอ่างงงอยู่เนาะ <laughs> บ่ได้เรียนโดนเลยอ่าปมีเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งนี่คือหยังคือวิชาหยัง
เอาหัดอ่านปหนึ่ง
โอ้
เล่มหนึ่งหัดอ่านปสองเล่มอ่ะปหนึ่งเล่มสอง
โดย อ่า
และเลขปหนึ่ง
แล้วก็เลข โอเค
คุณสมบัติปหนึ่งสิ่งแวดล้อมปหนึ่ง
โดย โอเคสุดนี้มีเท่าไรจักพัน
สุดหนึ่ง <coughs>
ว่าอยู่
สุดหนึ่งหกสิบเก้าพัน
สุดหนึ่งหกสิบเก้าเนาะโดยเขียนเลยปสองก็คือกันปสองก็หกสิบเก้า
อ่า หกสิบเก้าพัน <coughs> ตัวนี้เจ็ดสิบเอ็ดพัน
ปสองเจ็ดสิบเอ็ดบ่
อืม
โอ้เป็นสูตรอาหารเลยเนาะ
ปสามแหละ <coughs> หกสิบหกพัน
รวมกันเป็นจักพัน
เออเอาแต่สามสุดเนาะ
เบิ่งก่อน
หกหก
ยก
สิบหกจือหนึ่งสิบสี่สาวสองแสนหกพันสามสุด
โอ้ก็บ่แพงเนาะ
เดี๋ยวจะเอาจากสุด
เบิ่งเด้อเฮามีอิหยังอีกละกันเฮายังมักบ้านเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งมักบ้านก่อนเด้อแล้วเฮาสิได้หัวเงินเฮาเหลือเท่าใดเบิดหนึ่ง
จักหน่วยครับจักหน่วย
อ่าสองหน่วยมักบ้านตีก็สองหน่วย
เอาแพงหรือถูก
มีแพงกับถูกอยู่ว่ะ
อืม
แพงนี่เท่าใด
แพงก็หน่วยหนึ่งห้าร้อยบาท
โอ้คันถูกเด้
คันถูกเลยหน่วยหนึ่งสองร้อย
แพงห้าร้อยเนาะ
ห้าร้อยสองร้อยก็ได้ที่
เอาสองร้อยป่ะเอาเอาเอาสองร้อยหั่นแหละอันนั้นบ้านตีเด้
คือกัน
คือกันบ่
หวาน
จดบิลให้แหน่เป็นเงินกีบเท่าใด
หน่วยหนึ่งเนาะตัวนี้แสนห้าสิบพัน
ใส่นี้เลย
นางกระต่อเอาบ่
อ่าบ่เขาบ่อยากเล่นกระต่อเขาอยากเตะบาลโอเคขอบใจ
สามสุดวะสองแสนหกพัน
เอออันนี้เฉพาะอ่าสุดหนึ่งเนาะสามสูตร
สุดหนึ่งปหนึ่งเลยหกสิบเก้าปสอง
สูตรหนึ่งเท่าไหร่ก็บ่บ่สูตร สองศูนย์หก
ปสองเลยเจ็ดสิบเอ็ดปสามเลยหกสิบหก
เออ โอเคเอาเอาอ่าอหย่างเขาคูณถูกวันนี้เขาเอาสองสองศูนย์หกคูณสามนะเป็นสามสูตร
เอาหมดสามสุดแต่ว่าหนึ่งสองสามเอาหมดสาม
แมน
แล้วเอาสามสามสุดแบบนี้แล้วหกแสนสิบแปดพัน
แมน บักละบักละเบิ้งเบิ้งหืมตีหัวบักดานี่กันเด้อบักดามันดื้อฮะป่าสิตีหัวมันเต้ยเด้อบักดาเด้อ
กินหน่อยหนึ่งเด้
ลึบบิ๊กลึบหยังก็บ่เอาบ่
ยังเหลือบ่อันน่ะซอซี่
ลึบเป็นก้อนลึบลึบเป็นไงจบไปเลยเฮาปาเป็นถุงให้เลยถุงละสุดละสุด
อ๋อ โดยโดย
สามสุดบาทเดียวเด้มันง่ายเมื่อจะตรวจเอา
ขอบิดแหน่อันนี้บ่อัน
สิบสอง
สิบสองเราต้องการอยู่สี่สิบเจ็ดสุดมันมันเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ดเนาะ
นั่นล่ะ
สี่เจ็ดสี่โลเอาออกอันนึงเอาแบบนี้ก็ได้งามนี่เลยราคาเดียวคือกัน
เออนี่ที่ตุ้ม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 ไว้ตีไว้
เอาเลยบ่
เลย
เอานี่อีกสามโล
อันเดียวกันบ่นี่
อันเดียวกันสี่สิบเจ็ดเนาะ
นั่นล่ะบรรทัดนำบ่
อันนี้บรรทัด
โอ้หน่อยนี่มันค่ะ
น้อยใหญ่มีหมดอยู่หั่นนี่นั่นมัดหนึ่งหก
อันเด็กน้อยมักแบบนั้นบ่คือสิมักแบบนั้นเนาะ
แน่ๆๆเอามัดอันนี้ก็ได้
นั่นล่ะเอาสี่สิบเจ็ดมัด
อยากกินอีหยังบ่อยากกินอีหยัง
ตัวนี้เลยบ่
โดย
เอาหามัดแล้วตอนนี้มันถึงสักแปดตอนนี้มันถึงสามพัน
โอ้เป็น ตัวนี้ตัวได้ตัวได้รูปดีกว่ากันคือกันบ่เออเขาก็ต้องการแบบนี้แหละเด็กน้อยเนาะ
สามพัน
เอาแบบนี้ก็ได้มันมีจักอันนี่
เอาจักโล ก็สี่สิบเจ็ดคือกันเนาะ
แม่น
สี่สิบเจ็ดเอาสี่โลสี่โลสี่สิบแปด
โอเค
มันเหลืออันนี้
อ่าเขียนบิลให้เราเลยเป็นทั้งหมดเท่าใดครบแล้วเนาะอันนี้เป็นอันละสุดละสุดบ่หรือแนวใดนี่
สอง
เอออันละสามหัวโอ้ตายโทษ
แม่นตั๊กแตน
อืมสองมีบัญชีบ่เฮาโอนเข้าบัญชีได้บ่เอาบัญชีเอาซะสิเอาเก็บเงินสดไว้
วินเลย
อ่าแล้วเนาะ
ถึงแล้ววินสองล้านเจ็ดตัวเลขอืม
อ๋อโอเคเฮาโอนแล้วสองล้านกับห้าสิบสามพัน
คือ
โดยขอบใจหลายไปดะ
ขอบใจค่ะ
นางบ่บ่มีอ่า
อันน่ะพวกเฮาละแม่นสิไปเฮ็ดกิจกรรมหั้นนะ
อ่า
เลี้ยงอาหารเด็กน้อยวันศุกร์
อ่า
แล้วเฮาอยากสั่งเป็นข้าวผัดนำเอื้อย
ได้
เจ็ดสิบกล่องกล่องเท่าใดเกาะ
ฮะ
กล่องเท่าใดเกาะ
ก็ กล่องละซาวเอ้ยเดี๋ยวนี้สิสิให้แบบอัน
อ่าซาวอะ
ปรับเอาบ่หรือจั่งใด
หรือว่าสิบแปด
อ่าสิบแปด
สิบแปดหรือซาวซาวหรือสิบแปด
เอ้ยปรับตอนเมื่อกี้มันมันต่างต่างไอ้หยังก็ไข่มันขึ้นนะเด้ว่าใส่ไข่สองหน่วยต่อกล่องอะเด้
เมื่อกี้วะ โอ้วะ
เออ
ซาวพันคูณมึงดูเป็นเท่าไหร่เป็นล้านเท่าไหร่
เขาจะเอาอันคัน
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่แสนล้านสี่เนาะ
อ่า
ล้านสี่อันคันเฮาอยากให้ใส่ไข่นำเด้
สิอยากได้ข้าวผัดอยู่ในอันไข่ดาวล่ะอยู่ในซาวพันเนี่ยสิบ่หรือจั่งใด
ใส่ไข่บ่ มันมันข้าวผัดแล้วก็ใส่ไข่ดาวนำได้บ่
อ่า ได้สิสิสิเฮ็ดให้
อาหารเที่ยง
โอ
อาหาร้เที่ยงเด็กน้อยวันศุกร์
อ่า
เป็นราคาสามพันเนาะ
อ่า
เจ็ดสิบสุดเฮาสิมาเอาประมาณเก้าโมงทันบ่โอ้ย
เออคัน
ประมาณแปดโมงแล้วเนาะเผื่อเฮากลับไปพุ่น
กลางคืน <laughs> ต้องต้องลุกแต่เช้าบ่ได้นอนพู้นแหล้วอ่า
เออ
อืมต้องได้ลุกมาเฮ็ดให้แล้วคันได้นัดล่ะ
เพราะว่าเฮาสิให้เขากินตอนเที่ยงเฮาก็ต้องไปหา
เออกว่าสิไปฮอดอีก
แม่น
อืม
อ่าตอนนี้เป็นล้านสี่แสนเนาะ
จ้ะ
ให้มัดจำเงินบ่หรือแนวใด
แล้วแต่เจ้าสะดวก
เออคันซั้นก็จ่ายบัตรเดียวเลย
อ่าเจ้าสะดวกมาเอาก็เจ้ามาจ่ายก็ได้อืม
แต่ว่ามีบัญชีที่เฮาส่วนหลายเฮาโอนบัญชีเอา
มีอ่า
เพราะว่าเฮาบ่มักถือเงินสด
อ่า
โอเคก็ตามนั้นเนาะ
จ้ะ
วันศุกร์
ขอบใจหลาย
คันมีการแบบเปลี่ยนแปลงแล้วจึงสิบอกแบบว่าอยากให้เพิ่มหยังแต่น่าจะบ่เพิ่มเลยแหละ
ๆจ้ะ อ่า <laughs> นับจำนวนคนมาแล้วเหรอ
เพราะว่า นักเรียนน่ะประมาณสี่สิบเจ็ดแต่เฮาเผื่อนะเผื่อพ่อแม่ประชาชนมาเผื่อทีมงานเฮาจังซี้นะ
เพื่อผู้ใหญ่เพื่อ เพื่อทีมงานตัวเองอีก
แม่นหรือว่าเฮาสิเอาสลับกันบ่สมมุติว่า
แล้วแต่
เจ็ดสิบก็เอาประมาณเอาผัดกะเพราซาวบ่ห้าสิบหาเป็นผัดเป็นข้าวผัดบ่
อ่า เป็นข้าวผัด
แบบนั้นก็ได้เนาะราคาเดียวกันแม่นบ่
ได้ เออ อ่า
โอเคแพ็คเท่าใดเดี๋ยวนี้
แปดพัน
เอาสิบห้าแพ็คทงย่างอันนั้นน่ะเด้อทงย่างหิวหั้นนะซองซองตับเด้อ
ตำใหญ่ หกคูณสิบสี่ค่ะนะ
ฮะ
ตรงยาง
เออนี่ได้เอาเขาทางในมันนั่นก็ได้เอออันนี้เอาไปใส่บอลลูกหนามเออมันไม่บอลตังลูกหนาม
เนี่ยโทรหกคูณสิบสี่ให้เราเนี่ยสองตัน
มันมีท้องใหญ่กว่านี้บ่
นี่
ท้องใหญ่กว่านี้นี่ซ้ำได้โอ้เจ็บแมวเด้อ รวมทั้งหมดเป็นเท่าใด
น้ำแพ็กเก้าอีแม่วะ
แพ็กเก้าบ่บ่แม่นแพ็กแปดบ่
แม่น เก้ามันขึ้นราคาเก้าคูณสิบห้าบวกเจ็ดสองสิบสี่พอดีแสนสี่สิบเก้า
แสนสี่สิบเก้า
สองอย่าง
โอ้โหเจ็บแอวดิ
ตาไฟซื้อมาใหม่
อันนี้ตาไฟซื้อมาใหม่นะพี่น้องถ้าตาต่ำแล้วอยู่นี่บ่แจ้งไปได้เนาะตาต่ำแต่ว่าตาสูงนี่แจ้งดีขนาดไข่กว่าตัวก่อนหลายอยู่
มันเห็นทั้งทั้งขอบน้ำเนาะ
แม่นตัวเก่าหันโว้ยมั่วๆใครแน่ที่ว่าเปลี่ยนที่จริงน่าจะเปลี่ยนทั้งตานอกมันเลยโคบตามันแต่ว่างบเรายังบ่พอเราก็เลยเปลี่ยนแต่ตาในก่อนซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็มาฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องซึ่งมื้อนี้ก็ได้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งอุปกรณ์การเรียนนี้ซื้อไปอยู่สองล้านห้าสิบสามพันกีบแล้วก็มีบานเตะบานตีสี่หน่วยสามแสนแปดพันกีบแล้วก็มีตะนางแสนห้าสิบพันกีบแล้วก็ได้ไปซื้อน้ำดื่มเนาะสิบห้าแพ็คก็คือหนึ่งแสนสี่สิบเก้าพันกีบรวมทั้งถุงยางถุงเนาะที่จะมาใส่แพ็คเครื่องแจกนักเรียนส่วนอาหารหันสั่งไว้แต่ว่าบ่ทันได้จ่ายบ่ทันได้มีมัดจำเนาะรวมทั้งหมดที่ว่าจ่ายไปมื้อนี้ก็คือสองล้านหกแสนแปดสิบพันกีบซึ่งเงินหรือว่างบประมาณเนาะที่ว่าจะมาใส่เฮ็ดกิจกรรมก็คือสี่ล้านแปดแสนกีบซึ่งตอนนี้ก็คือยังเหลืออยู่สองล้านหนึ่งแสนสามพันกีบเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือจะไว้เอาไปจ่ายค่าอาหารแล้วก็สำรองไว้เนาะบ่ฮู้ว่าสิได้จ่ายอิหยังเพิ่มบ่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ประมาณเท่านี้เนาะพี่น้องต่อไปก็สิได้แพ็คเครื่องแพ็คของอิหยังอีกเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ค่ำแล้ว
กินทั้งขอบบ่เห็นนะ
<laughs> คือสิบ่ได้แพ็คของแล้วมื้อนี้ก็ต่อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับพ่อแม่เนาะที่ว่าฝากเงินมาเฮ็ดกิจกรรมอยู่ทางฝั่งลาวเนาะก็เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพ่อตู้แม่ตู้เนาะก็ขอให้พ่อตู้แม่ตู้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขกายสุขใจขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรอยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆเนาะสาธุสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องขอตัวไปกินข้าวก่อนหิวข้าว <laughs> หากฮอดบ้านเนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายดี